พามาย้อนวัยเด็กเที่ยวฟาร์มจระเข้สมุทรปราการสวนสัตว์ในตำนาน หลังจากที่เขาเคยปิดไปก่อนหน้านี้ตั้ง 2 ปีเต็มๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูภาพรวมว่ามีอะไรบ้าง บัตรเข้าชมผู้ใหญ่ 80 เด็ก 40 บาท ตอนนี้เขาก็รับสแกน QR ละ เข้ามาก็เจอพี่ไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ตัวใหญ่เบิ้ม ถัดมาก็เจอกับบ่อเลี้ยงจระเข้ สังเกตป้ายแล้วเดินตามทางได้เลย ระหว่างทางเราก็เจอสัตว์หลายชนิดคือเพลินสุด มา checkpoint กันที่จุดแรก บ่อเพาะพันธุ์จระเข้ดั้งเดิมมีอายุมากกว่า100 ปี
หรือใครอยากท้าทายตัวเองตกจระเข้ก็คือการให้อาหารน้องแบบนี้
นี่แหละไฮไลท์ที่รอคอยเป็นการแสดงโชว์จระเข้ก็คือจัดแสดงเป็นรอบๆ อย่างวันนี้ที่เรามาก็คือรอบ 11 โมงกำลังดี
คือตื่นตาตื่นใจทุกครั้งเพราะพี่เขาแสดงโชว์ได้หวาดเสียวเกิน
ควรค่าแก่การมาดูว่าและก็ขอแชร์ภาพหน่อย
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องมาเลยคือสะพานไม้ นี่แหละบ่อเพาะพันธุ์จระเข้ของจริง ใหญ่เบิ่มทุกตัว
และที่ชอบเลยเขามีอาณาจักรจระเข้ที่แปลกประหลาด
แค่ชื่อก็แปลกจนอยากเห็นหน้าแต่ว่ารูปร่างน้องตรงชื่อสุดๆ ยอมรับเลยว่าโซนเนี้ยแปลกและไม่เคยเห็นมาก่อน
ขอแวะให้อาหารม้ากันก่อนจะบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่จระเข้นะทุกคนเขายังมีสัตว์น่ารักอีกหลายชนิดเลย มีโซนให้อาหารปลาแล้วก็พายเรือด้วย ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยใครไม่มีแผนเที่ยวเราอยากแนะนำที่นี่เลยจะมาลง BTS เคหะหรือว่าจะนั่งรถส่วนตัวมาก็ถึงเหมือนกันปักหมุดเช็คอินที่นี่แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะ